โอเควันนี้แจงเก๋หายไปเลยลืมเพลงเห็นจอแล้วตันเลยลืมเพลงทุกคนดูมีความสุขนะครับเช้าวันนี้นะครับแล้วเยก็ไดนะก็รอฟังเพลงอนู่นะครับคุณผู้ชมครับเนื้อเพลงจะยาวสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าใช้มือถือถึงสองเครื่องเลยครับอ่านี้เองเริ่มเลยค่ะอเคอ้โหโอโอ้โหโอ้โอ้โอ้หลายโหโอ้โหโ้อ้้้

เก็บพี่แปดไว้ก่อนนะคะเดาดู <laughs> something to dance ู่องยูเลก something ตงกับผาเต้นกทีนะครับคุณชมครับ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นลูกสาวหล่าแปลว่าเป็นลูกคนเล็กเป็นลูกสาวคนเล็กถ้าถ้าชอบถ้าชอบก็ให้มาขอมัดก็ให้มาขอเขาเลยนี่ลูกแฝดนี่แฝดแฝดนี่แฝดลูกสาวอุบขอบคุณสาวสอุบลนะครับที่มาร้องเพลงการแสดงให้เราชมนะครับเั็นนี้ได้เห็นอาจารย์เต้นด้วยนะครับเั็นนี้นะครับเต้นการแดง